โอ้โห
มาครับทุกคน
อ่ะโอ้โห ได้
แต่ก็ไม่สู้นะ
ทุกคนอย่าไปสนใจสิ่งที่มันพูดนะครับ แต่
เออซะ
ไอ้มึงอยากตายไหม
ไอออม
อยากตายไหมเอ็ม
ไอออมเป็นเกย์
เงียบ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 ทุกคนเงียบ ไม่พูดต่างคนต่างไม่พูด
ปีนไอ้เอ็ม
เฮ้ยต่างคนต่างไม่พูดสิ
ไม่เป็นไม่เป็น
ยังอย่าพูดอย่าพูดเงียบไว้เงียบไว้
เป็น
ไอ้นัทเป็นก็ทุกคน
เอาบอกกูเป็นใส่เอ้าโอ้โหกูบอกเงียบบอกกูเป็นตายแล้ว
ไปหาไอ้นัทกัน
โอ้ยมาเถอะอยากเห็นหน้าแย่แล้วเนี่ย
เหี้ยแม่งเป็นไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างเงี้ยเอาไปไงวะ
บอกกูเป็นเสีย
ตันนะเฟรม
เออ
พากู
มึงก็เดินไป
เฮียกูหลงทางคฤหาสน์มันใหญ่ยังวะ
เฟรมเฟรม
เอาบอกกูเป็นเสียเอ้า เอามึงยิงกูมึงตายเนี่ยเอา
โอ้ถือใจกูยากไม่ได้
เอาละ ว้า
มันจะฆ่ากูไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนมันบูบเองนี่กูไม่รู้
อู้
สัตว์อ่า
โอ้กระจอก
โอ้ย ว้าว ครั้งนี้คุณเฟรมออกไปแล้วนะครับ เศร้าอย่างเลยนะครับเขาไปทำธุระนะครับ พอดีครั้งนี้เหลือแค่พี่ผมกับไอ้ออมนะครับตอนเนี้ย กูรู้มี3 คนขนาดนี้ใครเป็นนะ มึงไม่เนียนหรอกมึงไม่เนียนหรอกมึงเผยมาเถอะ มึงเผยมาเลย อะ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  อะ โอ้ย เฮ้ย innocent อีกแล้ว
เป็นสัตว์
ขอบนหน่อยแล้วกัน
มึงเป็นเหี้ย
ขอบนหน่อยขอบนหน่อย
ตายนะเป็น
ขอบนหน่อยขอบนหน่อยโอ้ย กูเห็นละ เอ้ยนายอำเภอออมเอ๋ยนายอำเภอออมเอ๋ย
มาเองเอาไปใส่กระจอก เอาไม่ เนี่ยวะ เดี๋ยวถ้าเป็นสีเหลือง
อะอะอะอุยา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 อุยา ฮาลาลีลาสูงเว้ย ลีลาสูงเว้ยอ้าย โอ้ย
ใครเป็นวะ
นั่นน่ะสิใครเป็นวะ
ไอ้สัตว์
ว้าว my god
โดนกูปาดในศาลา
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย แล้วท่านผู้ชม โอ้
ไม่มั่นใจเลยว่ะโอ้ย คนดูโคตรน่าสงสัยอ่ะลองดูดิ อุ้ยจ้ะ
โอ้ ทัน
โอ้ โอ้แย่จังเลยอ่ะ ไอออมมึงอยู่ไหนวะ กูรู้มึงอยู่แถวนี้
เหี้ยแม่งไปไหนไม่ได้เลย
รอยตีนเจ้าน้ำมันส้มมากัน
เหี้ยไปไหนวะ
โอ้ my god innocent อีกแล้ว
ฮ่าฮ่าเหี้ยพูดงี้ไอ้สัตว์ กูอยู่ใกล้แม่งด้วยไอ้เหี้ย
อะไรนะออมมึนน่ะนะอู้ ออมมึนอ๋อ
เหี้ยตบเลยสัตว์ อ่าเออ
ไอ้เหี้ย
ได้ยี่
เมสซี่ เมสซี่เมสซี่โอ้ย ไม่ได้มันว่า วิ่งกี่สัตว์
โอ้ตาหลงสุดเลยจริงอุ้ย เหี้ยน่ะเป็น
อะไรนะ
โอ้ย
ยอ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  มีดมหัศจรรย์
ยิง โอ้ยเกลือตัวนี้กูเหี้ยวะ
เชี่ย จ้า
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องพูด โอ้ที่นาฬิกาซ้าย 52:31 นาทียิง โอ้ย โอ้ย เอาไปดูต่อ สะ
ไม่โดนได้ไงวะ
อดีตแน่จริงอ่ะปืนกับมีดอะไรแรงกว่ากันวะ
อารมณ์คือหมูบอกเรามาแฟนโอ้
ไอ้
โอ้โห เสียงดังฟังชัดเลย ดังจริงเลย
ไม่
ขอบคุณดีโอ้ย
ไม่ได้
เนี่ยเล่นโกงดิเฮียไม่ต้องให้เขาเก็บปืนนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ หัวไม่สปีดอีกเลย โอ้ยกูก็ชอบเลยแม่งเวลามันโดดแล้วไม่ตายอ่ะหัวไม่เลย
โอ้ย แหมเนี่ยมันไม่ให้เก็บปืนนะครับ มีแต่ของเฮีย
ก็จบไปแล้วนะครับกับวิดีโอสนุกๆที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะครับ